HA Live มิติใหม่แห่งการเรียนรู้ในยุค New Normal การเรียนรู้แบบออนไลน์ จัดเต็ม ข่าวสาร สาระความรู้ มาตรฐาน HA สู่การพัฒนาคุณภาพสถานพยาบาลที่ยั่งยืน HA Live ช่องทางสื่อสารแบบออนไลน์ สดใหม่ ที่เข้าถึงได้ทุกที่ทุกเวลา อัดแน่นด้วยวิทยากรผู้เชี่ยวชาญมากความรู้และประสบการณ์ ติดตามรับชม HA Live ผ่านช่องทาง Facebook และ YouTube HA Thailand คุณจะไม่พลาดโอกาสการเรียนรู้ เพียงสแกน คิว อาร์ Code Line Official Account อัปเดตมิติใหม่แห่งการเรียนรู้ HA Live
สวัสดีค่ะ สวัสดีบุคลากรสาธารณสุขของประเทศไทยทุกท่านนะคะ ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ ที่ได้เข้ามารับชมนะคะ HA Thailand Fanpage ในครั้งนี้นะคะ วันนี้นะคะก็เป็นโอกาสดีค่ะ ที่ทางสถาบันรับรองคุณภาพสถานพยาบาลองค์การมหาชนของเรานะคะ จะได้มาใช้โอกาสในการพบปะ ทุกๆท่านนะคะ แล้วก็ท่ามกลางสถานการณ์ที่ตอนนี้นะคะเป็นเรื่องของทุกคนรู้กันดีเนาะในสถานการณ์ที่การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ค่ะ ซึ่งสถาบันเราก็เข้าใจนะคะว่าภาระงานของบุคลากรของประเทศไทยเนี่ยมีภาระงานที่เพิ่มขึ้นนะคะ แต่อย่างไรก็ดีนะคะ ทางสถาบันก็อยากจะขอเป็นส่วนหนึ่งของกำลังใจค่ะ ที่จะส่งไปให้ทาง ผู้ปฏิบัติงานนะคะ บุคลากรสาธารณสุขในนามของอัศวินชุดขาวนะคะ ทุกๆท่านนะคะ ในการที่เราเราจะต่อสู้สถานการณ์แพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ไปด้วยกันค่ะ ในโอกาสนี้นะคะ ก็จะขออนุญาตนะคะ เรียนเชิญค่ะ ท่านผู้บริหารของสถาบันทั้งสองท่านนะคะ ท่านอาจารย์นายแพทย์กิตตินันท์อนาคมณีค่ะ แล้วก็ท่านรองผู้อำนวยการสถาบันนะคะ อาจารย์แพทย์หญิงปิยวรรณลิ้มปัญญาเลิศค่ะ ทั้งสองท่านก็จะมาให้กำลังใจนะคะ กับชาวบุคลากรสาธารณสุขค่ะ ก็ขอเรียนเชิญพบกับทั้งสองท่านได้เลยนะคะ
สวัสดีค่ะ ชาวโรงพยาบาลคุณภาพทุกๆท่านนะคะ วันนี้นะคะก็ต้องบอกว่าเป็นโอกาสอันดีค่ะ ที่ชาวสรพนะคะ อยากจะมาส่งกำลังใจนะคะ แล้วก็เล่าถึงเรื่องราวการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นนะคะ ที่เราคำนึงถึงความเหนื่อยยากของบุคลากรนะคะ ที่ทำงานในช่วงสถานการณ์โควิดในวันนี้ค่ะ แล้วก็วันนี้ค่ะ ท่านผู้อำนวยการของเรานะคะ ท่านนายแพทย์กิตินันท์อนัคมณีค่ะ มีเรื่องราวที่จะมาเล่าแล้วก็มาชวนพวกเรานะคะ ให้มีกำลังใจในการทำงานร่วมกัน ตอนนี้สรพเรามีการปรับเปลี่ยนอะไรหลายอย่างค่ะ เพื่อที่จะให้ ชาวบุคลากรนะคะ ที่ทำงานกันอยู่นะคะ สามารถทำงานได้อย่างด้วยความมั่นใจแล้วก็สบายใจ โดยกระบวนการคุณภาพยังอยู่เป็นเพื่อนข้างๆนะคะ ท่านผอ.คะวันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องการประกาศต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะ เรียนเชิญท่านผอ.ค่ะ
ครับครับสวัสดีทุกท่านนะครับก็โควิดมาเยือนเราอีกเที่ยวแล้วนะฮะปกติในเดือนเมษายนทุกปีผมว่าจะเป็นเดือนแห่งการเฉลิมฉลองนะครับ แต่ปีเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ย สิ่งที่เราต้องต้องการหรือตั้งใจอยากจะเฉลิมฉลองเนี่ยก็ได้รับผลกระทบมากจากโควิด สิบเก้า ผมผมผมเชื่อและผมก็รับรู้มาตลอดนะว่าการระบาดครั้งนี้ รุนแรงกว่าครั้งที่หนึ่งและครั้งที่สองอีกนะครับจำนวนผู้ป่วยเนี่ยเพิ่มปริมาณสูงขึ้นมาก เราจึงกลับต้องมาเผชิญหน้ากับภาระงานอันมหาศาลของเจ้าหน้าที่ในทุกๆโรงพยาบาลนะครับ แล้วก็เราก็ได้รับรู้กันโดยรวมแล้วว่าถึงแม้เราจะพยายามป้องกันตัวเองอย่างไรเนี่ย งวดนี้เองก็มีบุคลากรสาธารณสุขของเราเนี่ยติดโควิดไปด้วยซึ่งยิ่งกระทบอัตรากำลังที่เรามีไม่มากอยู่แล้วเนี่ยให้ยิ่งตึงมากยิ่งขึ้น สถาบันรับรู้ถึงสิ่งเหล่านี้นะครับแล้วก็จะคล้ายๆเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับเราจึงได้มีการออกประกาศที่สำคัญมาสองฉบับนะครับซึ่งเกี่ยวกับฉบับที่หนึ่งเนี่ยเป็นเกี่ยวเรื่องการเยี่ยมสำรวจ ฉบับที่สองเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการฝึกอบรม สำหรับการเยี่ยมสำรวจเนี่ยผมคิดว่าลักษณะคงคงหลักการเนี่ยคงจะคล้ายๆกับประกาศปีที่แล้วนะครับว่าในพื้นที่ที่มีการระบาดรุนแรงเนี่ย คงคงคงเราคงจัดเยี่ยมไม่ได้นะครับ คำว่าระบาดรุนแรงเนี่ยมันมีทั้งสองทางคือโรงพยาบาลที่ ที่จะไปเยี่ยมสำรวจ นะครับจังหวัดนั้นถ้ามีหรืออำเภอนั้นมีการระบาดรุนแรงเนี่ยโรงพยาบาลก็คงไม่พร้อมที่จะรับการเยี่ยม เช่นเดียวกับผู้เยี่ยมสำรวจนะฮะผู้เยี่ยมสำรวจที่จะเดินทางมาเนี่ยบางทีในพื้นที่ตั้งของที่ผู้เยี่ยมสำรวจปฏิบัติงานอยู่เนี่ยก็อาจจะเป็นการระบาดรุนแรงได้เช่นเดียวกัน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเห็นว่าการระบาดรุนแรงเนี่ยมีทั้งปัจจัยทั้งในส่วนของโรงพยาบาลเองแล้วก็ในส่วนผู้เยี่ยมสำรวจเอง ซึ่งในในถ้าเป็นสถานการณ์เหล่านี้เราเราคงคงไม่ฝืนเยี่ยมนะครับเพราะว่าถึงเยี่ยมไปท่านก็คงไม่มีสมาธิในการที่จะมาเตรียมการรองรับการเยี่ยมสำรวจ ผู้เยี่ยมเองก็คงไม่มีใจพร้อมเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคงมีโรงพยาบาลจำนวนไม่น้อยนะที่จะได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ที่เป็นการระบาดรุนแรงนี้และคงต้องงดการเยี่ยมสำรวจในช่วงนี้ไปก่อน แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยผมคิดว่าทางสรพเรายังพยายามอยู่นะฮะในพื้นที่ที่มีการไม่ระบาดรุนแรงเนี่ยและเราพอจัดเยี่ยมได้เนี่ยเราจะพยายามจัดเยี่ยมอยู่นะครับแต่ทางนี้ก็ต้องประสานกับทางโรงพยาบาลอย่างใกล้ชิด จริงๆเนี่ยในช่วงประมาณตั้งแต่หนึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยเราได้มีการพัฒนาทักษะที่สำคัญส่วนหนึ่งที่เราเรียกว่า virtual survey นะฮะหมายความว่าถึงแม้จะมีการระบาดของโควิด สิบเก้า นะฮะในอนาคตเนี่ย เราน่าจะสามารถเยี่ยมโรงพยาบาลได้ในลักษณะ virtual survey survey ทำให้การเยี่ยมสำรวจไม่ต้องงดไปโดยสิ้นเชิงนะฮะ จากการทดลองมาเนี่ยทำได้จริงๆนะฮะแต่อาจจะยังมีข้อจำกัดว่าเดือนหนึ่งเราจะเยี่ยมได้ไม่มากนัก เพราะฉะนั้นเนี่ยเราคิดว่าในบางพื้นที่ที่ ไปเยี่ยมจริงๆไม่สะดวกเสียทีเดียวนะแต่จะงดเยี่ยมสำรวจก็ไม่ถึงไครเทียเนี่ยอาจจะมีรูปแบบ virtual survey ลงไปในบางพื้นที่ กับอีกรูปแบบหนึ่งเนี่ยผมคิดว่าจะเป็นทิศทางเราเพิ่งประชุมคณะกรรมการบริหารคณะกรรมการของสถาบันเมื่อเช้าวันนี้เองฮะ มีแนวโน้มว่า สถานการณ์การระบาดที่มันยังรุนแรงอยู่ในขณะที่โรงพยาบาลต้องเข้าคิวรอเยี่ยมเยอะมากเนี่ยน่าจะมีการปรับลด ลดการเยี่ยมรูปแบบการเยี่ยมบางหัวข้อลงให้กระชับแต่เนื่องจากตรงนี้รายละเอียดเรายังไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้ สรุปออกมาอย่างชัดเจนแต่เพราะว่าทิศทางคงต้องไปทิศนั้นนะฮะผมเชื่อว่าการเยี่ยมจริงๆเนี่ยถ้ายังเยี่ยมได้ก็ดีนะฮะแต่ถ้าเยี่ยมไม่ได้ก็น่าจะมีการเยี่ยมแบบลดรูปทั้งการเยี่ยมจริงๆรวมถึงแม้แต่การเยี่ยมในลักษณะของ virtual conference ซึ่งอาจจะจำเป็นในอนาคต นะครับรวมไปถึงมีอีกรูปแบบหนึ่งที่เราคุยกันไว้เนี่ยอันนี้ก็ยับเป็นการย่อรูปแบบมาอีกเช่นเดียวกันก็คือการที่พอโรงพยาบาลส่งแบบประเมินตนเองเข้ามาเนี่ย อาจจะมีการพูดคุยตามแบบประเมินตนเองโดยไม่ไม่อาจจะไม่ได้ครอบคลุมเนื้อหามาตรฐานในทุกฉบับนะอาจจะเน้นในบางฉบับในบางบท ซึ่งมันเกี่ยวข้องกับโควิดโดยตรงเช่นในเรื่องของเกี่ยวกับเรื่อง infection control เรื่อง environmental control นะครับเรื่อง emergency response ต่างๆสิ่งเหล่านี้ผมเข้าใจว่าเดี๋ยวเดี๋ยวทางทีมงานสรพจะเริ่มลงรายละเอียดแล้วก็ถ้ามีรายละเอียดมากกว่านี้จะสื่อสารกับทุกโรงพยาบาลอีกครั้งหนึ่ง สำหรับในส่วนของของการฝึกอบรมเนี่ยก็ได้รับผลกระทบเช่นเดียวกันนะเพราะส่วนใหญ่หลักสูตรเกือบทั้งหมดในเดือนในเดือนเมษายนน่าจะรวมพฤษภาด้วยเนี่ยก็ถูกเลื่อนออกไปก่อนนะครับซึ่ง บางท่านเองเนี่ย บอกว่าโอ้เลื่อนไปอย่างนี้ไม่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 อยากมาอบรมแล้วนะครับสถานการณ์ที่เราเราเข้าใจความรู้สึกของทุกโรงพยาบาลนะครับเพราะฉะนั้นถ้าท่านจะจะยุติการมาเข้าฝึกอบรมนะฮะแล้วก็เรามีกระบวนการในการคืนค่าลงทะเบียนให้ แต่ท่านท่านไม่อยากเสียโอกาสว่าเดี๋ยวไปสมัครใหม่คราวหน้าเกิดจะเต็มเนี่ยเราก็เลื่อนไปกับเราก่อนนะครับและบางการเลื่อนของเราเนี่ยอาจจะมีบางรูปแบบที่ปรับจากการ ฝึกอบรมแบบออนไซต์เนี่ยเป็นแบบออนไลน์นะซึ่งก็ฝากให้ท่านติดตามข้อมูลข่าวสารของเราด้วยนะครับอันนี้คงเป็นการเปลี่ยนแปลงหลักๆสองเรื่องคือการเยี่ยมสำรวจแล้วก็การฝึกอบรมนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ย ผมผมเชื่อมั่นครับหลายๆคนหวั่นใจว่าประเทศไทยจะเป็นอย่างยุโรปไหมจะเป็นอย่างอินเดียไหมผมคิดว่า ช่วงเวลาตรงนี้เป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อที่สำคัญนะครับ ผมคิดว่าเดิมพันประเทศไทยเนี่ยสำคัญมากแต่ผมคิดว่าด้วยระบบสาสาธารณสุขของเราที่เข้มแข็ง ระบบเฝ้าระวังและควบคุมโรค การมีภาคอาสาสมัครประชาชนที่ขนาดใหญ่ประมาณล้านคนเนี่ย เราทุกคนจะช่วยกันฮะ การฝ่าวิกฤตครั้งนี้ไปไม่ง่ายเลยนะ ผู้เชี่ยวชาญจำนวนมากบอกแทบเป็นไปไม่ได้ แต่ผมเชื่อว่าถ้าเราช่วยกันจริงๆ คนละไม้คนละมือเนี่ย ไอ้ความท้าทายเหล่านี้มันน่าจะผ่านพ้นไปได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ขออนุญาตส่งกำลังใจให้นะให้กับอัศวินในชุดเสื้อสีขาวทุกคนได้ปฏิบัติหน้าที่ของตนเองต่อไปอย่างเต็มที่นะครับ ครับ
ค่ะ การที่จะผ่าวิกฤตต่างๆไปได้อย่างที่ท่านผอ.ได้กรุณาแนะนำพวกเรานะคะ และเชื่อแน่ว่าคนที่มีหัวใจคุณภาพ แล้วก็ทำงานคุณภาพอยู่ในชีวิตประจำวัน เราจะผ่าวิกฤตนี้ไปด้วยการใช้มาตรฐาน HA ค่ะ ที่กลืนอยู่ในชีวิตประจำวันของเรานะคะ ตั้งแต่ในเรื่องของการนำองค์กรโดยผู้นำที่เข้มแข็งของเราสามารถกำหนดชี้ทิศทางนะคะ ว่าเราจะก้าวข้ามปัญหาอุปสรรคอย่างไร การปรับเปลี่ยนแผนการดำเนินงานเรื่องต่างๆนะคะ มีกลยุทธ์ที่ใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะ ในการพัฒนางานในโรงพยาบาล และคำนึงถึงกลุ่มของผู้ป่วยค่ะ ว่าผู้รับบริการของเรานั้นไม่ได้มีเฉพาะเรื่องของคนไข้โควิดเรายังมีคนไข้ที่เป็นโรคเรื้อรัง ยังมีคนไข้กลุ่มอื่นๆมากมาย เราก็จะใช้มาตรฐานตรงที่เราใช้อยู่ในชีวิตประจำวันนั้น มาช่วยการบริหารจัดการ และแน่นอนค่ะ เรื่องของข้อมูลนะคะ ใน หนึ่งขีดสี่ สถานการณ์โควิดเรื่องของข้อมูลมีความสำคัญอย่างยิ่ง เราวางระบบกันอย่างไร และให้ความสำคัญกับบุคลากรเราทุกคนค่ะ ไม่ว่าจะเรื่องของการพัฒนา competency ให้เรามีความรู้ความเข้าใจในเรื่องของป้องกันและควบคุมการติดเชื้อการเตรียมอุปกรณ์ต่างๆ เพื่อป้องกันการติดเชื้อให้กับบุคลากร ระบบการดูแลบุคลากรนะคะ ที่จะ support ว่าเมื่อเขาเกิดเหตุ เมื่อเขาติดเชื้อจะทำอย่างไร นั่นก็ยังอยู่ในมาตรฐาน HA และก็อยู่ในชีวิตประจำวันค่ะ และท้ายที่สุดค่ะ มาตรฐาน หนึ่งขีดหก นะคะ เราซ้อมแผนฉุกเฉินกันหรือยัง แผน บี ซี พี แผน บี ซี เอ็ม นะคะ คือการจัดกระบวนการที่เหมาะสมนะคะ ในขณะที่มีสภาวะฉุกเฉิน พูดมาทั้งหมดเชื่อว่าโรงพยาบาลทำเป็นเรื่องปกติ และที่พูดมาทั้งหมดคือมาตรฐานตอนหนึ่งของมาตรฐาน HA ค่ะ และนอกจากนั้นค่ะ ในมาตรฐานเชิงระบบนะคะ หลายคนนะคะ ในครั้งที่แล้วที่ผ่านสถานการณ์โควิดครั้งแรก ท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลเคยบอกว่าใช้เรื่องระบบบริหารความเสี่ยงอยู่ในหัวใจ เพราะจะทำให้เราเซตประเด็นสำคัญได้ว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนั้น เราจะต้องเตรียมความพร้อมอะไรบ้างนะคะ แล้วก็วางแผนไปจนถึงการทำ root cause analysis ในเรื่องต่างๆ เวลาที่เกิดปัญหาขึ้นนะคะ และที่สำคัญมาตรฐานในเรื่องของสิ่งแวดล้อมก็ทำให้โรงพยาบาลมีการจัดพื้นที่ต่างๆ เพื่อให้ลดการแพร่กระจายเชื้อนะคะ เรามี physical distancing ไม่ใช่เฉพาะในเรื่องของการดูแลผู้ป่วย แต่การทำงานของพวกเราค่ะ เราทานข้าวด้วยกันทุกวัน เราทำสิ่งต่างๆที่เป็น activity physical distancing ก็มีความสำคัญค่ะ หลายครั้งเราพบว่าการติดเชื้อของบุคลากรไม่ได้เกิดการติดเชื้อจากการดูแลผู้ป่วย แต่เกิดการติดเชื้อจากชีวิตประจำวันของเราในการทำงาน มาตรฐาน สองขีดสาม เกี่ยวกับ environment จึงมีความสำคัญค่ะ รวมไปจนถึงการจัดการระบบระบายอากาศต่างๆที่เกิดขึ้นในโรงพยาบาลและท้ายที่สุดค่ะ สองขีดสี่ ค่ะ ระบบ ไอ ซี นะคะ ก็เป็นระบบที่มีความแข็งแรงนะคะ เชื่อแน่ว่า รอบนี้นะคะหลายๆโรงพยาบาลนะคะมี ไอ ซี เอ็น ที่เข้มแข็งมี ไอ ซี ดับเบิลยู เอ็น ที่เก่งกาจและมีบุคลากรในโรงพยาบาลทุกคนนะคะที่เข้าใจและพร้อมที่จะทำ Standard Precaution นะคะในเรื่องของการล้างมือในเรื่องของการใส่หน้ากากอนามัยในเรื่องของการเว้นระยะเราจะช่วยกันดูแลคนไข้ให้ปลอดภัยรวมถึงตัวเราเองด้วยนะคะส่วนในเรื่องของเวชระเบียนในเรื่องของยานะคะก็มีระบบต่างๆที่สถานการณ์โควิดทำให้เราเกิดการปรับเปลี่ยนค่ะเรามีการส่งยาให้กับคนไข้ในรูปแบบต่างๆแล้วเรามีกระบวนการกำกับดูแลอย่างไรนะคะมาตรฐาน HA ไม่ได้บอกให้คุณจะต้อง หนึ่ง สอง สาม สี่ แต่มาตรฐาน HA ชวนให้คุณช่วยกันกำกับมอนิเตอร์ดูแลค่ะเวลาที่เราปรับเปลี่ยนเรื่องใดๆก็ตามเกี่ยวกับการดูแลผู้ป่วย เราสามารถยืนยันได้หรือไม่ว่าสิ่งนั้นเกิดความปลอดภัยกับผู้ป่วยได้จริงค่ะนอกจากนั้นนะคะในเรื่องของการเฝ้าระวังโรคนะคะการระบาดวิทยาต่างๆถ้าพวกเราทุกคนทำทุกอย่างอยู่ในชีวิตประจำวันเชื่อแน่ว่าค่ะมาตรฐาน HA ถ้าเข้าสู่กระบวนการรับรองไม่ว่าเราจะปรับรูปแบบไหนไม่ว่าเราจะลดรูปไม่ว่าเราจะเปลี่ยนแปลงอย่างไรถ้าโรงพยาบาลที่ผ่านสถานการณ์โควิดได้ด้วยความเข้าใจโรงพยาบาลนั้นกำลังทำมาตรฐานอยู่ค่ะในกระบวนการการดูแลผู้ป่วยเองก็มีความสำคัญทุกๆขั้นตอนของกระบวนการการดูแลผู้ป่วยในปัจจุบันเชื่อแน่ว่าทุกโรงพยาบาลที่ดูแลคนไข้โควิดท่านกำลังทำมาตรฐานตอนที่สามด้วยความตั้งใจและเป็นธรรมชาติมากๆทีเดียวค่ะและที่สำคัญค่ะเวลาที่ท่านทำทุกอย่างเป็นธรรมชาตินั่นแสดงว่าในหัวใจของท่านคำนึงถึงคนไข้ค่ะอยากให้คนไข้ปลอดภัย patient safety และเราจะมีความระมัดระวังค่ะเราไม่อยากติดเชื้อเราอยากจะอยู่ช่วยคนไข้ไปนานๆนั่นจะทำให้เราคำนึงถึงเรื่องเกี่ยวกับ personal safety ค่ะพูดมาทั้งหมดอ้าวไม่ต้องเปิดมาตรฐานค่ะพูดมาทั้งหมดอยากจะบอกว่าเป็นสิ่งที่ทุกคนทำอยู่แล้วและเราเชื่อแน่ว่าไม่ว่าสถานการณ์โควิดจะยากลำบากแค่ไหนสำหรับบุคลากรสาธารณสุขประเทศไทยที่ขับเคลื่อนกันด้วยหัวใจคุณภาพด้วยมาตรฐาน HA ที่ทำอยู่เป็นประจำท่านจะก้าวข้ามจุดเหล่านี้ไปได้แน่นอนค่ะก็จริงๆอยากจะทิ้งท้ายนะคะว่าเราพร้อมเป็นกำลังใจให้กับชาวโรงพยาบาลคุณภาพทุกคนท่านผอ.ฝากอะไรกุ๊กกิ๊กสักนิดไหมคะเป็นคำส่งท้ายให้กำลังใจโรงพยาบาลให้ฮึบฮึบฮึบค่ะ
ผมว่าภายใต้สถานการณ์ที่เหนื่อยยากนะครับ ถ้าเรามีสติมีอารมณ์มันดีมองโลกในแง่ดีเนี่ยผมว่าวิกฤตอะไรเดี๋ยวเราก็ฝ่าไปได้ครับเป็นกำลังใจให้กันครับ
ค่ะก็ท้ายที่สุดนะคะฝากคำทันสมัยนิดๆนะคะเขาบอกว่าวันทองไม่ใช่หญิงสองใจแต่บุคลากรสาธารณสุขไทยมีหัวใจยิ่งใหญ่มากกว่าสองค่ะเพราะเราสู้ในการทำงานเพื่อ Patient and Personnel Safety ค่ะ
ค่ะ ก็เป็นยังไงบ้างคะ จบไปแล้วนะคะสำหรับกำลังใจนะคะจากท่านผู้อำนวยการนะคะ แล้วก็จากท่านรองผู้อำนวยการของเรานะคะ นอกจากว่าจะได้เคล็ดลับนะคะ เกร็ดเล็กเกร็ดน้อย แล้วก็สิ่งที่สถาบันได้ concern แล้วก็กำลังเป็นห่วงนะคะ ให้ความห่วงใยกับการปฏิบัติงานของโรงพยาบาลด้วยนะคะ แล้วก็ยังได้ฝากถึงแนวทางของการต่อสู้กับสถานการณ์นี้โดยใช้เครื่องมือค่ะที่เป็นมาตรฐานของ HA นะคะ ซึ่งแต่ละบทเนี่ยก็สามารถที่จะให้โรงพยาบาลได้ลองไปประยุกต์ใช้ในการรับมือกับสถานการณ์ของการแพร่ระบาดนี้นะคะ และสุดท้ายนะคะก็อยากจะฝากทุกท่านนะคะ ใช้สูตรที่เรารู้จักกันนี้เนาะ D M H T T นะคะ D ก็คือ distancing นะคะ ขอให้ทุกท่านตอนนี้รักษาระยะห่างกันสักนิดนึงนะคะ คิดถึงใครรักใครก็ใช้ ออนไลน์ใช้โซเชียลมีเดียก่อนนะคะ ตอนนี้แชทหรืออะไรก็ได้ค่ะ อย่าพยายามอย่าเข้าใกล้กันนะคะ ตัว M ค่ะ แน่นอนค่ะ ตอนนี้เราจะต้องใส่เนี่ยค่ะ หน้ากากอนามัยค่ะ ก็ใส่ให้ถูกต้องนะคะ แล้วก็ใส่กัน ให้ได้มากที่สุดนะคะ ในทุกๆโอกาสเลยนะคะ แล้วก็เรื่องของตัว H ค่ะ Hand Hygiene นะคะ ล้างมือ ล้างยังไง ล้างให้ถูกต้องด้วยนะคะ ซึ่งสื่อในเรื่องของการล้างมือหน้าเว็บสรพเราก็มีให้ให้อาจารย์ได้ลองไปศึกษากันดูเนาะ เรื่องของตัว T ค่ะ ตัว T อย่าลืมทดสอบอุณหภูมิกันด้วยนะคะ ว่าตอนนี้อุณหภูมิของเราเป็นอย่างไร มีไข้ตัวร้อนหรือเปล่านะคะ และ T สุดท้ายค่ะ ไปไหนก็อย่าลืมสแกนแอปไทยชนะด้วยนะคะ ด้วยความรักและปรารถนาดีค่ะ จากสถาบันรับรองคุณภาพสถานพยาบาลองค์การมหาชนนะคะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
จะขอขับเคลื่อนคุณภาพอยู่เคียงข้างกัน สู่ฝันบันดาล วัฒนธรรมองค์กร
HA Live มิติใหม่แห่งการเรียนรู้ในยุค New Normal การเรียนรู้แบบออนไลน์ จัดเต็ม ข่าวสาร สาระความรู้ มาตรฐาน HA สู่การพัฒนาคุณภาพสถานพยาบาลที่ยั่งยืน HA Live ช่องทางสื่อสารแบบออนไลน์ สดใหม่ ที่เข้าถึงได้ทุกที่ทุกเวลา อัดแน่นด้วยวิทยากรผู้เชี่ยวชาญมากความรู้และประสบการณ์ ติดตามรับชม HA Live ผ่านช่องทาง Facebook และ YouTube HA Thailand คุณจะไม่พลาดโอกาสการเรียนรู้ เพียงสแกน คิว อาร์ Code Line Official Account อัปเดตมิติใหม่แห่งการเรียนรู้ HA Live